สวัสดีนะครับวันนี้ก็พบ ศิษยาภิบาลในเช้าวันพุธที่ 28 กรกฎาคมนะครับ พระธรรม ที่เราเองจะเริ่มต้นเรียนรู้ด้วยกัน เราจะใช้ซามูเอล พระธรรมซามูเอลนั้น ถือว่าเป็น ประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งของชนชาติอิสราเอลที่สำคัญ ที่มีการปรับเปลี่ยน นะจากการปกครองโดยผ่านทาง ผู้ วินิจฉัย โดยที่พระเจ้าเป็นคนเลือกสรร นะมาเป็นกษัตริย์โดยที่มนุษย์เนี่ยเป็นคน ทำไมครับ เป็นคนเลือกแต่งตั้งขึ้น ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนื่องจากชนชาติอิสราเอลเรียกร้องเอง วันนี้ พระคัมภีร์ได้บันทึกถึงเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง นะครับในข้อที่1ที่ชื่อเอลคานาและมีภรรยา2 คน คนหนึ่ง นะครับชื่อนางฮันนา นางฮันนานี้ เป็น ต่อมาได้กลายเป็นคุณแม่ ซึ่งมีลูกชื่อซามูเอล ซึ่งซามูเอลนี่เองเป็นถึงผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งที่ ใน ประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลก็ว่าได้ ซามูเอลนี้ มีความหมายว่าพระเจ้าทรงสดับ นะครับส่วนฮันนา แปลว่าพระคุณ นะเพราะฉะนั้นให้เรามาดู หัวข้อที่ผมเองตั้ง นะครับจากพระธรรม1ซามูเอล บทที่1นะครับ ข้อที่1จนกระทั่งถึง ข้อ นะครับ จนจบบทนะครับข้อที่28ซึ่ง ผมเองอาจจะ ไม่ได้เอาเนื้อหาทั้งหมดเพราะยาวแต่จะจับประเด็นบางประเด็น ผมตั้งหัวข้อว่าฮันนาแบบอย่าง แม่ที่ดี ทำไมฮันนาจึงเป็นแบบอย่างแม่ที่ดีเราได้เห็นอยู่4ประการด้วยกัน ประการที่1ฮันนามีใจศรัทธาในพระเจ้า หรือมีความเชื่อในพระเจ้าที่ดี เรารู้ได้ในบทที่1ข้อที่3นะครับ นางนะไปนมัสการและถวายเครื่องสัตวบูชาแด่พระเจ้าจอมโยธา และอีกครั้งหนึ่งอยู่ในข้อที่7เมื่อนางขึ้นไปยังพระนิเวศของพระเจ้า นะเราจะเห็นว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงสามัญธรรมดาที่ไม่มีความรู้การศึกษา แต่ว่าไม่ใช่เป็น ผู้หญิงธรรมดา ทีเดียวเพราะเขาเป็นผู้ที่ให้กำเนิด ซามูเอลซึ่งชายคนนี้ เป็นผู้นำคนหนึ่ง และเป็นผู้เผยพระวจนะที่ชนชาติอิสราเอลนั้น ทำไมครับให้ความนับถืออย่างมาก คุณแม่ ที่ดีนั้น จะต้องเริ่มต้น จากการที่มีความเชื่อที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นชีวิตของฮันนาจึงเป็นชีวิตที่ สามารถที่จะสร้างลูกที่ เป็นผู้รับใช้ ที่รับใช้พระเจ้า อย่าง ที่ดี ประการที่สองฮันนามีใจอธิษฐานเผื่อลูก อยู่ในข้อที่10ถึงข้อที่11ในข้อที่10นั้นบอกกับพวกเราบอกนางเป็นทุกข์ร้อนใจมาก อธิษฐาน ต่อพระเจ้าร้องไห้คร่ำครวญ และนาง ก็บ่นไว้ว่าข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าจอมโยธาถ้าพระองค์ทอดพระเนตรความทุกข์ใจของข้าพระองค์ผู้รับใช้จริงๆ และยังระลึกถึงข้าพระองค์และไม่ลืมผู้รับใช้ของพระองค์ แต่ทรงประทานบุตรชายแก่ผู้รับใช้ของคนสัก คนหนึ่ง พี่น้องสิ่งหนึ่งที่ หญิงคนนี้ฮานาได้อธิษฐาน ทูลขอต่อพระเจ้าคือขอ ลูกนะครับชาย จากพระเจ้า แม้ว่าฮานาจะมีความทุกข์เพราะเกิดการยั่วยุจาก ภรรยาอีกคนหนึ่งของสามีของเธอก็ตาม แต่ว่าความทุกข์ใจนั้นเป็นแรงที่ผลักดันให้ฮานาอธิษฐาน ต่อพระเจ้า นางไม่ได้โต้ตอบนางไม่ได้ทะเลาะ กับ คู่ของนาง แต่ว่านางกลับไปทูลขอต่อพระเจ้า ระบายถึงความในใจความทุกข์ของนางที่มีต่อพระเจ้า สิ่งหนึ่งถ้านำไปใช้นะครับ เราที่เป็นแม่หรือกำลังที่จะเป็นแม่ เราควรจะอธิษฐานเพื่อลูกของเรา ก่อนแม่ก่อน นะครับ ที่ลูกเราจะเกิดมานะครับเรา หรือแม้กระทั่งพวกเราที่มีลูกแล้ว เราควรจะอธิษฐานเพื่อลูกเสมอ เพื่อขอพระเจ้าปกป้องเขาอธิษฐานเพื่อลูกของเรา ขอพระเจ้าให้เขาเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า และอธิษฐานเพื่อลูกของเรา ที่เขาจะรู้จักกับพระเจ้าอันนั้นเป็นหน้าที่ของ คุณแม่ที่เราเองควร ที่จะกระทำ ประการที่3ก็ ฮันนามีใจถวายลูกแก่พระเจ้า อยู่ในข้อที่27กับข้อที่28นะครับในข้อที่27บอกกับพวกเรา ในที่นี้บอกว่าดิฉันอธิษฐานขอลูกคนนี้ และพระเจ้าประทาน คำทูลขอของดิฉัน เพราะฉะนั้นดิฉันจึงให้เขายืมเขาไว้แด่พระเจ้าตราบใดที่เขามีชีวิตอยู่ ดิฉันจะให้เขายืมไว้แด่พระเจ้าและเขาจะนมัสการพระเจ้าที่นั่น เราสังเกตดูให้ดี นางนั้นมีลูกยาก และนางมีลูกเพียงคนเดียว แต่นางไม่หึงหวงที่จะมอบลูก แล้วก็ถวายลูกคน เดียวที่นางมีนั้นให้กับ พระเจ้าให้รับใช้พระเจ้า ให้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า ในการปฏิบัติพระองค์ พี่น้อง เรามีลูก เราควรจะ ถวายลูกของเราให้กับพระเจ้า นะครับ เราคำว่าถวายลูกนั้นไม่ใช่หมายถึง ลูกของเราจะเป็นเหมือนอย่างซามูเอลที่จะเป็นผู้รับใช้ เป็นนักเทศน์เป็นศิษยาภิบาล แต่การมอบถวายลูกของเรานั้นเป็น สิ่งที่เป็นท่าทีในใจที่เราเองในฐานะที่เป็นคุณแม่คุณพ่อ เรา เป็นเจ้าของชีวิตเป็นผู้ให้กำเนิดชีวิตเรามีสิทธิ์ตอนเล็กๆที่จะมอบถวายลูกนั้นอุทิศลูกนั้นให้กับพระเจ้าของพวกเรา ผมแนะนำพวกเราที่เป็นคุณพ่อและคุณแม่ถ้าเรายังไม่เคยทำและถ้าเราได้ทำแล้วเราขอบคุณพระเจ้า แต่ถ้าเราไม่ทำผมหนุนใจพวกเราได้อธิษฐานคุกเข่า และมอบ ชีวิตของลูกเรา ให้กับพระเจ้าของเรา แล้วเมื่อเรามอบอุทิศลูกของเราให้กับพระเจ้า แล้ว พระเจ้าจะเป็นคนที่จะดูแลลูกของพวกเรา แล้วแต่พระองค์จะทรงเป็นผู้นำลูกของเราว่าจะไปในทิศทางอย่างไร เมื่อเราเปรียบเทียบนะครับกับคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเขายังเอาลูกของเขาไปอุทิศไปมอบถวายให้กับพระให้กับเจ้าให้กับเทพให้กับผีวิญญาณชั่ว เราเองซึ่งเป็นคริสเตียน เรายิ่งกว่านั้นเราน่าจะควรจะทำสักเท่าไหร่ ประการสุดท้ายครับแม่ แบบอย่างที่ดีคนนี้ชื่อฮันนา เขาไม่เพียงแต่มีใจศรัทธาในพระเจ้า ใจอธิษฐานเพื่อลูกใจถวายแก่ลูกพระเจ้าให้แก่พระเจ้าเขายังมี จะใส่ใจดูแลลูก อยู่ในข้อที่22ในข้อที่22บอกกับพวกเราฮันนา แต่ฮันนาไม่ได้ขึ้นไปด้วยเพราะนางบอกสามีว่าฉันจะไม่ไปจนกว่าเด็กคนนี้หย่านม แล้วฉันก็จะพาเขาขึ้นไปเพื่อเขาจะได้ปรากฏตัวต่อพระพักตร์พระเจ้าและอยู่ที่นั่นตลอดไป ทุกปีนางได้ขึ้นตามสามีแต่ปีนั้น เนื่องจากลูกของเขายังเล็กอยู่ยังกินนม เพราะฉะนั้น เขาจึงขอเวลาที่เขาเองจะเลี้ยงดูลูก ด้วยตัวเองจนกระทั่งเขาหย่านม พี่น้องนั่นเป็นภาพที่ดีให้กับพวกเราว่านางนั้น มีหัวใจ ของการเป็นแม่ที่ดูแลเอาใจใส่ เลี้ยงดูลูกด้วยตนเอง ปัจจุบันนี้ เรา หลายคนหลายครอบครัวให้ ใครเลี้ยงครับ เราจ้างคนใช้เลี้ยง นะครับเราเอาแต่ทำงานเราละเลย เวลาที่เรามี การความรักความดูแลเอาใจใส่ที่เรามี ต่อลูกของพวกเรา ในการที่จะเลี้ยงดู และเอาใจใส่ลูกเรา ผมแนะนำให้พวกเราอ่านอีก ถัดไปอีกบทหนึ่งในบทที่2ข้อที่19เราจะเห็นถึงความรู้สึก ที่ดีมาก นะครับ ในบทที่10บทที่2ข้อ19ฝ่ายมารดาเคยเย็บเสื้อเล็กๆนำมาให้เขาทุกปี เมื่อนางขึ้นไปพร้อมกับสามีเพื่อถวายเครื่อง บูชาประจำปี เราจะเห็นได้ภาพ ความรู้สึก ความสัมพันธ์ นะครับความรักการดูแลเอาใจใส่ ของผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อฮันนา ที่มีต่อซามูเอลลูกชายของเขา ทุกๆปีเขาจะเย็บเสื้อ ด้วยมือของเขา นะแสดงถึงความรู้สึกความรักการดูแลเอาใจใส่ที่นางมี ต่อลูกของตนเอง พี่น้องผมอยากจะมีคำถามและฝากไว้กับพวกเราที่จะทำเป็นการบ้าน นี่เป็นแม่ที่ดีเป็นแบบอย่างแต่เรามาดูพ่อครับอาคานาผู้เป็นสามีที่ดีอย่างไร ผมมีข้อคิดให้กับพวกเราที่จะหาคำตอบด้วยตัวของเราเอง4ข้อด้วยกัน ชายคนนี้ที่ชื่อเอลคานา เขามี บุคลิกลักษณะที่เป็นสามีที่ดี นะครับ4ข้อ ให้เรามา อ่าน นะครับแล้วก็ตอบคำถามนั้นลงในไลน์ขอพระเจ้าอวยพรพวกเรา ทุกคนและพระวจนะของพระองค์